สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนครับ ผมจะขอร้องทุกคนว่าอย่าด่าคุณบอสอยู่บำรุงเลยครับ
ฮะ
<laughs>
อยู่วิทยา
อ๋ออยู่วิทยา
ใช่ครับ
นามสกุลดังเนาะ
นามสกุลดังฮะ
เขาเป็นเจ้าของอะไรครับอยู่วิทยา
โอ้ยเป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังที่
เครื่องดื่มชูกำลัง
ที่ดังมากลิโพ
อ่า
กูเล่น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 กูขอโทษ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 อ่า
เฮ้ย
redbull เรดบูลิโพไม่เกี่ยวลิโพมันโอสถสภา
เลดโบ โอ้สสภา
เออก็คือต้นกำเนิดแบบเคยเดียวกับกระทิงแดงแหละแต่ว่าเขาอยู่ฝั่ง
กระทิงแดง
redbull ที่เป็นของเมืองนอก
ไม่เกี่ยวกับนมวัวแดงนะ
ไม่เกี่ยวอันนั้นไทยเดนมาร์กเออ
ไม่ เช่นว่า
โอ้
<laughs> ก็พวกพวกกระทิงแดงก็จะมีพวกสปอนเซอร์
ครับ
อ่าเครือเดียวกัน
ใช่
พวกอะไรแมนซัมแมนซัมดังอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่เหรอวะชัวร์ป่ะอ่ะมึงพูดผิดกูฟ้องกูไม่รู้เลยนะกูกูกูไม่ทำกันบ้านเรื่องนี้
เฮ้ยทำกันบ้านมาพวกสแน็คสแน็คอะไรขนมเมล็ดทานตะวันอะไรพวกนั้นนะ
อ่าสปอนเซอร์ ชัวร์นะ
ชัวร์
อ่าได้แล้วแต่อ่าไม่ชัวร์ก็มาคอมเมนต์ไว้ด้วยจะจะได้ลบแล้วลงใหม่
ไม่รู้ เออ <laughs> พวกเนี้ยเคยเดียวกันแต่ว่าคุณคุณบอสเนี่ยที่เป็นคดีเนี่ยคุณบอส
ครับ อืม เท้าความก่อนเป็นใคร
อ่าใช่เป็นใคร
เออเป็นลูกคนรวย
ซึ่ง ครับ
ครับ
<laughs> คน
เออ
เขาบอกเขามีเขาทำธุรกิจเออ
ไม่ใช่ล่าสุดตระกูลไม่เอาเขาแล้วตระกูลอ่ะเขาออกจากมาแล้วว่าเนี่ยไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่บอสทำเลยเคยเตือนคุณพ่อไปแล้วก็ไม่เชื่อที่ไม่เคยมาพูดเพราะให้เกียรติแล้วก็ไอ้สำนักงานใหญ่ redbull ก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกันเออไม่มีผู้ถือหุ้นเออไม่เกี่ยวข้องแต่ผู้ถือหุ้นที่เหลือเนี่ยอยู่นามสกุลเดียวหมดเลยแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
เออ อืม อืม
พูดง่ายคือกูจะขายของ <laughs> เออเป้าหมายไว้พุ่งชนและหนีฮะ
<laughs> เรื่องเรื่องมันเกิดไงครับไอ้พุ่งชนวันนี้
เรื่องมันเกิดจากว่า
ปีห้าห้า
อ่าปีห้าอ่าตอนนั้นปีห้าห้าเรายังภาวะบ้านเมืองยังในภาวะปกติอยู่ฮะก่อนห้าเจ็ด
ปกติ <laughs> สมัยนั้นเนี่ยคนละสมัยกับยุคสมัยนี้นะ
คนในสมัยนี้ครับสมัยนี้
คนละคน
คนละคนกันคนละคนกันสมัยนั้นเนี่ยก็เหตุเกิดประมาณ
ตีห้าตีห้า
เดี๋ยวผมขอผมขอเช็คข้อมูลให้ผมตามก็เวลาตีห้ายี่สิบนาทีสามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ
ตีห้า อืม
อุบัติเหตุก็คือคุณ
คุณบอสเนี่ยแหละ
บอสเนี่ยตอนนี้ต้องกล้าพูดเต็มปากเพราะเขายอมรับสารภาพแล้วครับ
พอยอมรับแล้วเอาเอาเล่าเหตุการณ์วันนั้นก่อน
ขับรถเฟอร์เรโร่ฮะ
เฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่ ขับรถเฟอร์รารี่ครับแล้วก็พุ่งชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐนะครับถึงแก่ความตายคือไม่ไม่มีกล้องที่จับตอนชนแต่ว่ามีกล้อง
อ่า วิเชียร อ่า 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 ก่อนหน้านั้น
ก่อนชน
ช่วงขับรถมาซึ่งเขาวัดความเร็วได้ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า
ใช่ สูตรต้องบอกว่าสูตรแรกสูตรแรกที่วัดเนี่ยวิธีการวัดก็คือสมมุตินี้เป็นเฟรมกล้องนะสมมติรถมันผ่านอย่างนี้ปุ๊บ
ศูนย์แรก อ่า อ่า
เขาดูจำนวนวินาทีว่ารถใช้เวลานานเท่าไหร่ในการผ่านเฟรมหนึ่งกี่วิ
อ่าในการผ่าน อ่า
แล้วก็เอาจำนวนวิเนี่ยไปใช้สูตรกับระยะทางเออ
มานั่งใช้สูตร อ่า
ก็ได้มาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ด
เป็นสิบเจ็ด
เจ็ดสิบก็คือมีสองสูตรก็คือมีหนึ่งร้อยสี่สิบกับกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต่ที่แน่คือไม่ต่ำกว่าร้อย
ประมาณนั้น อ่า ไม่ใช่ อ่าไม่ใช่เจ็ดสิบแน่นอน
ใช่เพราะเฟอร์รารี่ไม่ใช่ควายสัตว์มึงขับเฟอร์รารี่มึงก็ขับร้อยกว่าๆถูกแล้วมึงขับเจ็ดสิบก็เหี้ยแล้วเออ
<laughs> ถนนโล่งด้วยนะ
ถนนโล่งก็คือตอนนั้นตีห้าครับก็ถนนสุขุมวิทเรียบร้อยครับก็คือตามตามคลิปที่เห็นนะมันก็ดูชัดเจนว่าเร็วมากทีนี้ความสนุกเริ่มต้นขึ้นเมื่อชนปั๊บ
อ่า อืม เมื่อ ชนปั๊บ
เออ
นะเราเล่าเหตุการณ์ชนชนปั๊บเนี่ย
เออ
ไม่หยุดด้วย
ไม่หยุด
ลากอ่า
ลากล่างไป
ลากล่าง
ใช่ก็คือรีบรีบ
ไปไปเยอะอยู่
ก็คือประมาณสิบกว่าเมตรแล้วก็พยายามจะรีบกลับบ้าน
เขาบอกสองร้อยเมตรเลย
โอ้
ลากไปไกลเลย
ก็ไม่น่าจะเบรกอยู่ครับสองเมตรเออก็เลยรีบรีบรีบกลับบ้านครับ
อ่า แล้วก็รีบกลับบ้านแล้วรอยรอยเลือดติดอยู่ตรงล้อ
ใช่เลยรีบกลับบ้านเราเข้าบ้านก่อนแล้วก็เก็บตัว
นะ อ่าแล้วตำรวจเนี่ยตามตามไปเลย
มาถึง ใช่มีพ่อบ้านออกมายอมรับว่า
ว่าเขาขับ
ขับเฟอร์รารี่ไปจ่ายตลาดไปซื้อหมูสดไปซื้อผักแล้วตำรวจก็เชื่อก็พาพ่อบ้านไปโรงพักโอ้ยเครียด
ไอ้บ้านไหนวะไอ้พ่อบ้านขับเฟอร์รารี่วะ
เครียดเครียด กูเคยเห็นแต่มุกตลกนะเนี่ยเอ้ยเนี่ยรถเบนซ์กูให้พ่อบ้านไปซื้อตัไปจ่ายตลาดเออกูกูได้เคยได้ยินมุกนี้จริงๆนี่จริงๆเลยก็สุดท้ายตำรวจก็เชื่อก็พาไปจริงแต่สุดท้ายก็เหมือนว่าก็มีโดนกระแสกดดันเยอะ
เออ เอ อ เออ เออ เออ
สมัยนั้นอินเทอร์เน็ตก็เริ่มแรงแล้วอะไรเงี้ยเริ่มมีคงมีขุด
เออ เออ
เอามาอยู่ก็เลยออกมายอมรับดีกว่าอะไรเงี้ย
แต่วันนั้นน่ะเขาบอกว่า
เมาเหรออะไรวะ
ก็ไม่ได้เมาก็แค่
คือไม่ไม่คือ
ตอนตอนเกิดเหตุ
เออตีห้า
ตีห้า
เออ
แล้วตำรวจขอเข้าไปตรวจตรวจ
ไม่ให้ตรวจไม่ให้เข้า
ไม่ไม่ให้เข้า
เออ
ก็ไม่ก็ไม่ได้บอกไม่ให้นะแต่ตำรวจไม่ไม่ไม่กล้าบุกเข้าไปอ่ะ
ไม่มันเป็นเทคนิคการการสู้คดีของเขาเขารู้ว่าเขาเมาเขาเข้าบ้านเพราะพอเข้าบ้านปั๊บตำรวจเข้าไม่ได้ถ้าไม่มีหมาย
อืม ไม่มีหมายใช่
ต้องเสียเวลาเอาหมาย
ต้องเสียเวลาเอาหมาย
สุดท้ายโผล่มาตอนสี่โมง
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นของวันเดียวกัน
แล้วก็ตรวจยังมีแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์อยู่บอกว่า
แล้ว ก็บอกว่าเพิ่งกิน
ใช่เพราะเครียดเครียดเออเมาหลังขับ
เสียใจไงเครียดเสียใจ มาเราครับ
ใช่เป็นวลี
เราจะไปบอกเขาไม่ได้นะว่าเขาเมาก่อนหน้านั้นเพราะเราไม่รู้
ไม่ใช่เราไม่รู้แต่ว่าที่นั่นคือเมา
เราไม่รู้ เมา
หลังขับแน่นอนเออ
อ่า แล้วมีการเก็บเก็บเลือดไปตรวจด้วย
เก็บเลือดไปตรวจด้วยก็ตอนนั้นก็คือมีผลเลือดจากแลบก็คือมีสารเสพติดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าเป็นอะไรนะชนิดแบบโคเคน
เออ ไม่ใช่เป็นชนิดมิ้นท์เนาะไม่ทราบใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับสูตรโคเคน
ชนิด อ่า สุด
ก็ <laughs> จะมีหมอไปตรวจแต่ว่าไอไอรายงานเนี่ยว่ามีโคเคนเนี่ยไม่อยู่ในสำนวนฟ้องคดีเออล่าสุดก็มีมาขุด
<laughs> เออ ไม่อยู่ อืม
ตำรวจเลยบอกว่าจับไม่ได้จริงเพราะในพรบจราจรอ่ะไม่มีข้อหาเสพยาแล้วขับ
อืม
<laughs> คือถ้าถ้าเสพไปเฉยอะผิด
<laughs> ก็ อ่าเสพไม่เสพผิด
แต่เสพถ้าเสพไปด้วยขับไปด้วยไม่ผิดเพราะเพราะเพราะไม่ไม่มีกฎหมายเออ
ไม่ผิด <laughs> ไม่ผิด ไม่มีวันแล้วก็หน่อยดิ
แล้วถ้าเกิดต่อไปจะเสพยาต้องขับรถไปด้วยเออจับไม่ได้
ไอ้บ้า
บ้า
แล้วเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาไปทำฟันมาแล้วมันอยู่ใน
ใช่ ยาลดปวดยาลดปวดใช่ก็บอกว่ามันเป็นสารวงการทันตแพทย์ก็กลับมาตื่นตัวไม่ตื่นตัวก็คือรีบกลับไปห้องสมุดไปหาว่ามันมีงานวิจัยตัวไหนวะอะไรเงี้ยสุดท้ายคือใช้เคยใช้จริงครับ
เอ่อรถปวด โอ้โห เอ่อออกมาเลย เออเออ เออ ใช้เคยใช้จริง
แต่เป็นร้อยปีแล้วจะร้อยปีแล้ว
ไม่ตอนที่เขาไปทำยาแก้ปวดเขาอาจจะแบบค้างไงค้างสต็อกไงค้างมาเป็นร้อยปีไง
ค้างค้างค้าง เออโคเคนเปล่าหนูอะไรเงี้ยเหมือนแบบอารมณ์แบบอารมณ์แบบไปไอ้บอสไปทำฟันอะไรเงี้ยแล้วหมอแบบเฮ้ยหนูไอไอไหมไอไหมไม่แพงเดี๋ยวพี่จัดให้อยาก้ได้ไหมไอไอ
เออ เออ เอ ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็งงก็งงงก็ก็ตามนั้นฮะสุดท้ายคือตำรวจอีกวันก็บอกว่าอ๋อเข้าใจผิดเออไม่ใช่เออที่บอกไม่ฟ้องเนี่ยเพราะตอนนั้นหมอไม่ยืนยันว่ามี
เออเออเอองง อ๋อ เข้าใจผิดเออไม่ใช่ เออ
แต่คำว่าไม่ยืนยันคือไม่ไม่ไม่ยืนยันไงกูแค่เขียนในเอกสารราชการว่ามี
อืม อ่าเนอะ สุดท้ายเขาก็รับสารภาพ
<laughs> รับรับรับแล้วรับรับ
รับสารภาพแต่ก่อนรับสารภาพเนี่ยรู้สึกว่าสำนวนอะทิ้งช่วงค่อนข้างนานอยู่
เขาไม่รีบ
เขาไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบมันไม่รีบ
ก็เหมือนทำกันบ้านอ่ะแล้วใกล้ๆถึง
เออ
deadline แล้วค่อยทำส่ง
ใช่ ก็คือแบบพูดง่ายคือทิ้งระยะเวลานานนานมาก
ทิ้ง ทิ้งทิ้งช่วงค่อนข้างนานเขาติดประมาณห้าคดีมั้ง
ติดเยอะแล้วก็ค่อยๆ drop ไปเรื่อยๆสองสามคดี
เอ่อคดีค่อยข้านหายค่อยข้านหาย
แล้วพอวินาทีที่จะจับออกหมายจับปั๊บ
ปั๊บ
อยู่อังกฤษ
อยู่อังกฤษ
ไปหาอดีตนายก กูเล่นกูเล่นกูเล่นนะ
<laughs>
ไม่ได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะไม่ไม่เกี่ยวไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันคือแต่ว่าเขาไปประเทศอังกฤษเพราะว่าถามว่ารู้ได้ไงเพราะมีสื่อที่อังกฤษอ่ะเป็นสำนักงานข่าว
อ่าไม่เกี่ยว อ่า
เอ พี
อืม
ไปตามถึงหน้าบ้านเลย
ไปตามถึงหน้าบ้านเลย
แล้วก็คือเจอตัวด้วยบอสก็ยืนหันหลังอย่างเดียวแล้วสักพักนึงก็มีบริการออกมากันนักข่าวไว้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แม้แต่ล่าสุดเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยไม่ใช่เพราะสื่อไทยเจอก่อนนะ ซี เอ็น เอ็น เจอก่อน
ซีเนเจอก่อน
แล้วสื่อไทยก็เลยมาเล่น
อืม
นี่คือ ซี เอ็น เอ็น เป็นคนจุดประเด็นซึ่ง ซี เอ็น เอ็น เนี่ยจุดประเด็นหลังจากที่อัยการสั่งไม่ฟ้องก็ด้วย
อืม
ก็ขอขอบคุณ ซี เอ็น เอ็น มาที่นี้ครับถ้าไม่ไม่มีมึงนี่กูคงไม่รู้เหี้ยถ้าเกิดอะไรกับประเทศกูเนี่ยเออ
ขอบคุณครับ ก็ดำเนินมาถึงตอนที่ มันหลุดหลุดคดีหมดสำนวน
ใช่เออ
หมด อัยการทำงานนานนิดนึง
อันหนึ่งต้องบอกว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความจนความรวย
อัยการบอกว่า อื
มันไม่ใช่ไม่ใช่มันมันคือเรื่องเงิน
มไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยพูดงั้นก็ไม่ถูกเขาอาจเขาอัยการเขาบอกว่าทำงานช้าเนื่องจากตำรวจอะส่งหลักฐานเออไม่ดีก็ต้องทำงานเสียเวลา
ทำไมทำไม ตำรวจอะส่งสำนวนมาไม่ดี ตำรวจก็ ตำรวจก็ยอมรับเออกูผิดแต่ไหนๆไม่ฟ้องแล้วก็ไม่ฟ้องแล้วกัน
เออ
<laughs> เออ
เออ เออกูแค่แบบทำงานสะเพร่าไง
เออสับเพ่านิดหน่อยมันล่าช้าเออขอโทษขอโทษด้วยละกันขอยืมวลีเนี่ยเออก็ขอโทษละกันเออก็คนตายแล้วขอโทษละกัน
สะเพร่า เออเออ เออขอตัวกัน เออ
ก็จ่ายค่าเสียหายไปแล้วนี่เออจบไปแล้วคือค่าเสียหายเหมือนว่าตกลงกันที่สามล้านบาทตอนแรกครอบครัวของฝั่งต่างต่างดาบเลยเขาเรียกแปดล้านแล้วก็ต่อรองมาอยู่ที่สามล้านแล้วก็ผมไม่รู้ว่ายังไงต่อแต่ก็คือจบแล้วแต่ว่าคดีชนคนตายอ่ะยังไงก็ไม่น่าจะยอมความได้อยู่แล้วยังไงก็ต้องต้อง
เออ เออ อืม อ่า มันยอมความไม่ได้มันต้องเอาผิด
ต้องต้องเอาต้องเอาผิดก็
ตะตามตามผิด
ตามหลักแล้วเขาก็เลยให้ตำรวจไปสืบคดีอยู่แปดปีไง
อืม
ตำรวจนี่คือแปดปีเนี่ยเดินบนถนนเส้นนั้นเลยที่ชนอ่ะเดินปีละเมตรปีละเมตรปุ๊บปีละเมตรเช็คเอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรอะไรปีสองอีกเมตรหนึ่งปุ๊บไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรปีสามปุ๊บผ่านแปดปีเนี่ยถึงพอดีเออ
เดินเลยเหรอปีละเมตร เฮ้ยเอ้ยเจออ่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ผ่านไปแปด ถึงพอดี
ในระยะที่มันเป็นกล้องแล้วก็พบว่าไม่มีอะไรใช่เออก็คือใช้เวลาละเอียดไม่มีไม่ไม่พบอะไรเลยคือมันทำงานละเอียดมาก
ไม่มีอะไร ไม่ไม่พบอะไรเลย อืม ผ่านไปเจ็ดปี
ใช่ตำรวจทุกนายที่ทำคดีเนี่ยถือศีลทุกคน
มี
ศีลบน <laughs> ไม่รู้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 อันนี้ไม่รู้
<laughs> มึงไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้เออแต่ว่าเป็นคน
เออ ไม่มีไม่มีใครรับอะไรทั้งนั้นเออ
ไม่มีใครรับอะไรเลยเป็นคนทำงานละเอียด
ทำงานละเอียด
ใช้ใช้เวลานาน
ใช้เวลาค่อนข้างใช้เวลา
ใช่ กับอัยการก็ละเอียดไม่แพ้กันพอเห็นตำรวจทำงานละเอียดขนาดนี้เป็นแรงบันดาลใจ
เออ เอาเป็นแรงบันดาลใจ
ตำรวจทำงานละเอียดขนาดนี้อัยการละเอียดบ้าง
แล้วก็ต้องทำละเอียดกว่า
ค่อยๆละเอียดกว่ากระดึบกระดึบกระดึบใช่ใช่เออ
เออเออกระดึบกระดึบ ผ่านไปเจ็ดปีเขาบอกว่ามีพยาน
พยานเกิดใหม่เออ
พยานซึ่งโดยปกติแล้ว
มันไม่มี
คดีพวกเนี้ยพยานพยานเขาเรียกพยานปากพยานปาก
พยาน พยานเขาเรียกว่าประจักษ์พยานคือพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วเห็นเหตุการณ์จริงๆ
อ่า อ่า แล้วเห็นแล้วมาพูดเนี่ย
ปกติเขามักต้องอยู่ในสำนวนแต่แรกๆคือทุกคนจะบอกว่าพยานพยานเป็นสิ่งที่เตรียมได้ดังนั้นคือประจักษ์พยานต้อง
อ่า อ่า
ตั้งแต่อยู่ในสำนวนแรกๆแล้วปกติแล้วประจักษ์พยานก็จะแพ้หลักฐานอยู่ดีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
อ่า อ่า วิทยาศาสตร์
ซึ่งรอบนี้คดีฉลาดมากกูเอาสองอย่างเลยประจักษ์พยานกูก็มี
อ่า
วิทยาศาสตร์กูก็มาเพราะกูมีสูตรคำนวณเออ
ก็มา อ่าไม่พยานบอกว่า
มันคล้ายๆกับสูตรแบบคำนวณตอนเลือกตั้งอ่ะเออมันมีสูตรมีสูตรออกมา
อ่าอ่า อ่าเออพิสูจน์เหรอ
ใช่มีสูตรออกมา
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ว่าอะไรคือวิเคราะห์ว่ามันเป็นคณิตศาสตร์ไง
อ๋อ
เราหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ย
พยานบอกว่าขับช้าไม่ได้ขับไว
ขับช้าขับขับหกสิบเจ็ดสิบเลยบอกบอกว่าจริงๆเฟอร์รารี่ไม่ใช่ด้วยจริงๆขี่ควาย
ขับช้าขับช้า เออ <laughs>
กระรับกระรับก๊อกก๊อกก๊อกไปเออ
เราจะ แล้วตอนเนี้ย
ฮะ
เขาอยู่ไหนละ
ตอนตอนนี้งงมากครับผมว่ามันเหมือนหนังฮอลลีวูดเลยจู่พยานก็ด่วนเสียชีวิตกระทันหัน
ทำไม อ้าวจริงเหรอเนี่ย
แล้วเป็นอุบัติเหตุตอนกลางคืนอยู่ที่ทางเหนือ
อ้าว
แล้วเออจริงๆแบบคือพยาน
เสียแล้ว
ไปแล้ว
โอ
ก็ง้งมากคือมันมันสาเหตุการตายที่งงแล้วแล้วตั้งแต่ตำรวจก็มาบอกว่าไม่ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายครับแล้วหมอก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเหมือนกันครับก็เป็นเป็น
ไม่มีใครติดใจอะไรเลย
เป็นอุบัติเหตุเออบังเอิญ
เอ้ยทำไมมันมันมันเหมือนพล็อตพล็อตเรื่องสักพล็อต
ก็จบ เออ มันเหมือนไม่รู้
วากาบอลไหม
วากาบอลอุ้ยอุ้ย
<laughs>
ก็เป็นเรื่องบังบังเอิญแต่ว่าล่าสุดลุงตู่เนี่ยสั่งอายัดศพเพื่อมาชันสูตรอีกรอบ
เออบังเอิญแล้วกัน อ่า
เออเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจในกระบวนการอายุ
ต้องขอบ ยุติธรรมเอ่อ
อายุติธรรมของเราไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมขอโทษพูดผิดพูดผิด
ยุติธรรมยุติธรรม
อยากให้คนมองว่ากระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยพึ่งได้เหมือนสโลแกนตำรวจนครบาลหนึ่ง
อืม ว่า
พึ่งได้เอออันนี้สโลแกนเขาเออ
อ่า
ลุงตู่พึ่งได้
เพื่ออะไรนะเอ่อ
นะ ลุงตู่พึ่งได้เงินมาสามร้อยล้าน
<laughs> อ่า
บริจาคมาช่วยโควิดเออ
อ๋อ
ตระกูลอยู่ตระกูลกระทิงแดงเขามอบให้อยู่วิทยาเออ
อ๋อช่วยช่วย
ให้สามร้อยล้านเออใช่
ช่วยบริจาคโควิด
ใช่ก็ก็ดีก็ดีไงบริจาคเงินไม่ได้ว่าอะไรเออใช่สักพักหนึ่งไอชอนจะสมทบด้วยบริจาคเงิน
ดีแล้ว ดีแล้ว
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้อายัดศพไว้ครับก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อนี้คดีตอนนี้ปัญหาคือมีทนายมาบอกว่าน่าจะสิ้นสุดแล้วจริงๆคือน่าจะเอาผิดไม่ได้เพราะด้วยขั้นตอนทุกอย่างมันจบแล้วอะคือมันไม่รู้ว่าจะรื้อยังไงแล้วมีคนบอกว่าทางเดียวที่จะรื้อคือต้องให้ญาติของผู้เสียหายอะไรเงี้ย
อืม มันจบแล้ว อืม
มาเป็นคนฟ้องเอง
อื
ซึ่งปัญหาคือ
ม
ก็ไม่มีมีแค่พี่ชายซึ่งพี่ชายก็ไม่ใช่เป็นญาติทางตรงขนาดนั้นไม่ใช่ภรรยาไม่ใช่ลูกก็เลยลำบากฮะก็ต้องต้องทำไง
ทางตรงอืม อืม ทำไงเดียว
แต่คุณโบ๊ทในฐานะที่คุณโบ๊ทก็เป็น elite เหมือนกันเนี่ยผมคุณโบ๊ทช่วยเล่าประสบการณ์ได้ไหมครับว่าความรวยมันดียังไงฮะ
ไม่มีครับไม่มี
ตตอแหลมึงอย่าอย่าใครอยากดูบ้านโบ๊ทมาดูช่องผมเดอะปิ๊งนะฮะ
อ่ะ
<laughs> ผมจะคัดรูปมาให้ดูเออ
ไม่มีไม่มี
แต่คุณโบ๊ทเนี่ยเป็นตัวอย่างคนรวยที่ดีไม่เคยกระทำผิดกฎหมายไม่แต่อย่างใด
ไม่เคยเลย
ถึงทำผิดก็ไม่บอกกูเพราะมันรู้ว่ากูจะพูดออกกล้อง
ไม่บอก ครับ
โบ๊ทไม่เคยใช้อำนาจในการแก้ไขกฎหมายเลยอะไรเงี้ย
เคยครับ
อยู่ฮะ
หลอกเล่นหลอกเล่น
เออ คือกฎหมายไม่เคยทำก็มองว่าตัวเองเป็นคนปกติคือคือ
ผมเป็นคนปกติอยู่แล้ว
เออแบบไม่ไม่คุณตัวอย่างที่ดีไงสมมติถ้าคุณโบ๊ทขับรถไปชนตำรวจตายคุณโบ๊ทจะ
จ่ายเงิน
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ใช่จ่ายเงินซื้อของเข้ามากินแล้วเข้าไปมอบตัว
ครับ เออ
เออไม่ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
เอออ่าสม อ่าโอเคชัวร์นะกูขุดเลยได้ไหม
<laughs> ไม่มี
คือผมว่ามันเศร้าอ่ะคือแบบมันเป็นคดีที่เศร้านะเพราะว่ามันมันชัดโจ่งแจ้งเกินไปว่าแบบคดีเดียวกันที่ขับรถชนคนตายเหมือนกันนะฟ้องเร็วชิบหายเลยแล้วก็
เออ
ติดคุกกันระเนระนาดคือเรื่องปกติมากแล้วแบบคือไอ้เรื่องประวิงเวลาผมเข้าใจได้แบบบางคนมีเงินมีทนายให้ทนายเลื่อนไปเลื่อนนัดศาลเนี่ยโอเคนี่เป็นเรื่องปกติมีตังก็เลื่อนนัดศาลแต่ว่าไม่ใช่มามีทฤษฎีสูตรคำนวณแปลกๆมาประจักษ์พยานเพิ่มมันมันอะไรมันแบบ
อืม อืม ใช่ คือ คือมันน่าสงสัยหลายจุด
ใช่
เห็นบอกว่าเดี๋ยวเขาณเวลาที่เราอัดเนี่ยเดี๋ยววันรุ่งขึ้น
อะไร ที่มีแถลงข่าว
จะมีแถลงข่าว
จากสำนักอัยการ
อืมว่าสรุปเป็นยังไง
ใช่มา สรุปว่าทำไมถึงทำงานละเอียดขนาดนี้เออมาเล่าให้ฟังว่าทีละขั้นตอน
อ่า ละเอียดใช้เวลานิดนึงอืม
ใช่แล้วบอกว่าใช้สูตรไหนอะไรเงี้ยคือมันหลักมีอีกสูตรนึงที่เขาบอกนะผมจำลองเหตุการณ์นะ
อืม อ่า
เฮ้ยตอนสูตรแรกที่ผมบอกให้มันมีสองฝั่งอะเฟรมอะแล้วก็วิ่งปื๊ดงี้ไปแล้วก็ดูระยะเวลากับระยะทาง
อ่า อ่าแล้วก็ดูเวลา อ่า
นี้อีกสูตรหนึ่งเขาบอกว่าเขาดูจากความยาวรถสมมติว่าในเฟรมเนี่ยความยาวรถมีห้าคันอะไรเงี้ยต่อกัน เขาดูว่าเวลารถเคลื่อนมาหนึ่งเฟรมเนี่ย
อ่า อ่า
ใช้เวลาเท่าไหร่
อ่า
เออรถรถรถเคลื่อนแค่หนึ่งเฟรมเนี่ย
อ่า
ใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ดูความยาวรถ
อ่า อืม
จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหลือเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ใช่กูบอกเลยไอ้คันที่เหลือที่วิ่งช้ากว่ามึงอ่ะยี่สิบ
ยี่สิบ
มันเหมือนค่อยๆไปอ่ะนึกภาพไหมคนกรุงเทพพฤติกรรมอาจจะเปลี่ยนไงกลางคืนรถน้อยขับช้าปลอดภัยดีกว่าแต่ก่อนรถน้อยเราเร่งอันนี้รถน้อยขับช้าปลอดภัย
อ่า งั้นช่วงเวลาจักรยานสมมติเขามีนักปั่นจักรยานขับมามืด
สอง สองกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่อยๆปั่นเลย
ๆกูเดินเร็วกว่า
ไม่เวลามึงเดินอ่ะมึงเดิน ศูนย์จุดห้า กิโลเมตร เพราะว่ากลางคืนมันค่อยๆย่าง
กูหรือสล็อต
<laughs> คือจริงๆสูตรเนี้ยจะถูกก็ได้ความสนุกคือสองอาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์แบบสถาบันชั้นนำทั้งคู่ อีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่าสูตรเจ็ดสิบเนี่ยมาจากสถาบันชื่อดังย่านสุวรรณภูมิที่มีสนามบิน
อ๋อ อ๋อแต่ไม่บอก
อ่าใช่อาจารย์ ไม่บอกไม่บอกชื่อไม่บอกชื่อดังดังเรื่องสถาปัตย์และวิศวกรรม
อ่าไม่บอก
มีมหาลัยร่วมอีกสองมหาลัยที่อยู่ฝั่งธนอันหนึ่งแล้วก็อยู่อยู่ <laughs> แล้วก็มหาลัยอันหนึ่งที่เป็นอาจารย์คนแรกๆที่บอกว่าสูตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเป็นอาจารย์มชื่อดังแถวสามย่าน
พอแล้ว <laughs> พอแล้ว สามย่าน
มหาลัยสีชมพูมีสยามสแควร์
พอแล้วมั้ง
ไม่กูไม่บอกชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดูไม่ดีเออ
<laughs> ไม่บอกชื่อ เออแค่นี้ก็เดายากแล้ว
เดายากแล้วดูไม่ออกแล้วเออไม่รู้ดิผมว่าแม่งแม่งกระทบทุกวงการเลยแม้แต่วงการทันตแพทย์อะ
เดายากเออ อืม ทันตแพทย์ก็มา
ทุกคนก็ต้องมาเปิดตำราว่าเอ๊ะกูใช้โคเคนตอนไหนวะคือคือทุกคนไม่ต้องเอ๊ะนิดนึงแหละเออ
หมอก็มา อาจารย์พวกมหาวิทยาลัยนี่ ถกเถียงกันใหญ่
ใช่ครับ
ที่กูเรียนมาทั้งหมดจนกูแก่หัวงอกแล้ว
ใช่
คืออะไร
คือปัญหาตรงนี้ผมไม่รู้ว่าข้อกฎหมายเนี่ยพอรู้แล้วว่าสมมตินะสมมติพิสูจน์ได้ว่าพยานเท็จหลักฐานเท็จแล้วก็สอบสวนผิดเนี่ยสุดท้ายคือเราจะเอาผิดได้แค่คนที่แบบเป็นพนักงานสอบสวนหรือเปล่าแล้วบอก็ไม่ผิดไงเพราะถือว่าคดีมันจบแล้วหรือว่ามันกลับไปรื้อคดีได้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้คือไม่รู้เลยว่ามันต้องยังไงต่อ
อืม อืม เออว่ะ เออว่ะ เราไม่รู้เลย แต่ที่รู้ๆคือมันต้องมีแน่นอนอ่ะ
มันต้องมีแน่นอน
คนที่ผิดอ่ะ
มีมีมี
มีแน่นอนเอ้ย
ไม่ไปอย่างหนึ่งคือล่าสุดเนี่ยความทุกที่ทุกคนรู้อยู่เนี่ยหวังว่าบอสจะโดนแจ้งข้อหาคดียาเสพติด
อ่า
เพราะถ้าโดนแจ้งข้อหาคดีใหม่
อืม
เออคดีใหม่มีลุ้น
อืม
ยืดเวลาไปตำรวจก็ทำงานละเอียดเหมือนเดิม
อ่า
เออค่อยๆตรวจไปค่อยๆดูไปเออเราไม่รีบเพราะ
ค่อยๆไป ค่อยๆดู จน
จนหมดอายุความเหมือนเดิมก็กลับมาเหมือนเดิม
หมดระยะความ
อย่าอย่าไปเสียใจนะฮะเราอยู่ประเทศนี้เราก็ต้องทำใจครับ
ต้องต้องรวย
ต้องรวยครับต้องรวยหนทางรวยที่ง่ายสุดฮะเป็นไลฟ์โค้ชครับอ่ะอย่าลืมบริจาคเงินใต้ช่องนี้นะครับเราจะเอาไปช่วยเหยื่อนะครับก็อะไรก็ว่าแต่
ต้องรวย อะไรแล้วรวยได้ไง
เราควรเปิดรับบริจาคเงินนะฮะ
รวยได้ไงอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าถ้าเราเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยเราเปิดรับบริจาคเงินเนี่ยเราจะไปจ่ายค่าบัตรเครดิตได้
อ๋อ
ไปซื้อรถ บีเอ็ม ได้
อ๋อ
ซื้อบ้านได้เออแล้วก็มีคนรักเราด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้คุณพูดถึงใครบ้างครับ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีเลยไม่มีเลยดีแล้วดีแล้วจริงเราเราทำช่องของเราแบบนี้ดีแล้ว
ไม่มี ไม่มี ไม่ อ่าครับ
ยังอย่าไปด่าเขามากเลยเราอยู่กับเรานี่แหละ
อ่ะผมไม่ได้ด่าผมแค่
แค่แค่นี้ก็หนักแล้วเฮีย
อยากมาพูดข้อเท็จจริงความคิดเห็นว่าคิดเห็นไงเกี่ยวกับเรื่องนี้
คลิป เออ เธอ
หลาย ๆคนก็คงรออยู่คือเราพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ามีอะไร
ใช่ อืม คนรวยต้องรอด
เออ <laughs> ไม่ใช่เรื่องนี้
โอเคโอเค
พูดว่า เอออย่าเพิ่งไปด่าเขาเพราะว่าเรา
ว่า เออหัดมาฟังพวกเราก่อนเดี๋ยวด่าให้
เออเรา <laughs>
เฮ้ยผมขอพูดผมขอพูดอีกคดีนึงก่อน
อืม
คดีหนึ่งที่แบบเป็นเสี่ยเบนซ์อะไปขับรถชนเพราะเออ
อ่าใช่
เป็นตัวอย่างที่ parallel คือเสี่ยเนี่ยชนปั๊บยอมรับผิด
เออ คล้ายคดีคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันยอมรับผิดทุกอย่างยอมชดใช้ทุกอย่าง
อืม
<coughs> ชดใช้ประมาณสี่สิบห้าล้านบาทแล้วก็เลี้ยงดูแบบบอกว่าสัญญาจะเลี้ยงดูลูกจนถึงอายุป.ตรี
อืม อืม อืม
มีภาพหนึ่งออกมาคือภาพลูกสาวของพ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยกอดกอดเสี่ย บางคนบอกว่าเฮ้ยมันรูปอะไรวะสำหรับผมมองว่าเนี่ยแหละคือเป้าหมายสูงสุดคือคุณทำผิดคุณยอมรับผิดแล้ว
ยอมรับผิด
<coughs> สุดท้ายคือครอบครัวเหยื่อให้อภัยอ่ะ
อืม
คือมันมันอย่างนี้แหละที่มันแบบ
อืม
มันแค่นี้เองอ่ะก็ยอมรับผิดก็ก็เออ
สำสำคัญคืออยากให้อยากให้รู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรผิดเนี่ยยอมรับผิด
ใช่แล้วก็ให้อภัยไงแล้วพอดีล่าสุดมีข่าวว่าไอ้คดีเสี่ยเบนซ์อัยการจะรื้อจะรื้อคดีขึ้นมา
อ่า
ผมเห็น top comment เลยนะเขียนว่าเสี่ยจ่ายเงินผิดคน
อ่า <laughs> วันนี้
ครับ
จบแบบเงียบ
เออเงียบดีกว่าฮะเพราะว่าถือว่าถือว่าไว้อะไรให้แก่ดาบวิเชียร
ๆ แล้วก็พยาน
นะครับเหยื่อ พยาน
ที่
เสียชีวิตไป
ที่เขาน่าจะไม่
ไม่ทราบว่าโดนอะไรไม่ทราบเลยก็ขอไว้อะไรนะครับ
ไม่โดนไม่โดน ครับ
ผู้กล้าตำรวจชั้นประทวนนะครับถ้าตำรวจไม่ช่วยกันเองพวกผมแค่ยูทูบเบอร์ช่วยคุณไม่ได้นะครับต้องช่วยกันนะครับ
ครับ